สวัสดีค่ะ สาริศา วรสุนทรค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพมค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
ความสามารถพิเศษอีกอย่าง
เอ่อ
มีเตรียมอะไรไหม
หนูเต้นได้ค่ะ
โอเคโอเค
ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าจะต้องแสดงความสามารถพิเศษด้วย หนูก็เลยเพิ่งเพิ่งคิดค่ะว่าจะแสดงอะไร แต่ก็ได้แสดงไปแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้หนูเคยมีกีฬาสีที่โรงเรียนแล้วหนูก็ซ้อมมาค่ะ หนูก็เลยใช้เพลงนั้นมาเต้นต่อค่ะ มันมีความสุขมากเลยค่ะ หนูชอบตัวเองเวลาเต้นค่ะ
การเป็นไอดอลของหนูคืออะไรคะ
หนูอยากแบบเหมือนทำให้คนหลาย ๆ คนมีความสุข แล้วก็มีแรงบันดาลใจค่ะ เหมือนที่เหมือนหนูรู้สึกว่า บี เอ็น เค เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คน หนูก็อยากเป็น ก็ บี เอ็น เค ก็เหมือนแบบทำให้หนูรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วหนูควรที่จะใส่ใจคนอื่นให้มากขึ้น แล้วก็แบบใส่ใจกับคนรอบข้างอะค่ะ เหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็ บี เอ็น เค ก็ทำให้หนูแบบรู้สึกมีความพยายามมากขึ้นในเรื่องต่างๆด้วยอะค่ะ แบบหนูพยายามที่จะร้องเพลงให้ดีขึ้น เพราะว่าทุกคนก็ต้องพัฒนาถูกไหมคะ หนูไม่ชอบการแข่งขันนะหนูรู้สึกว่าทำไมชีวิตคนเราต้องกดดันขนาดนั้นด้วยอะก็แบบเราต้องกดดันตัวเองเพื่อที่จะแข่งกับแม้กระทั่งแข่งกับตัวเองหรือแข่งกับคนอื่น มันก็ต้องกดดันตัวเอง เพื่อให้พัฒนาไปข้างหน้า ซึ่งการพัฒนาไปข้างหน้ามันก็เป็นข้อดีอะค่ะ คือการแข่งขันมันต้องมีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ใช่ไหมหนูไม่รู้ว่าทำไมชีวิตคนเราต้องเอาแค่ตัวเลขไปแบบไปเป็นที่ตั้งด้วย หนูรู้สึกว่าทุกคนก็สำคัญหมดอะทุกคนมีค่าเท่ากันอะคือแบบเหมือนเวลาหนูอยู่ปกติใช่ไหมมันก็จะมี passion ขึ้นมาในหัวตลอดอะว่าแบบปิ้งอยากทำอันนี้จังเลย หนูก็ยังอยากทำแบบหลายๆอย่างให้แบบแฟนคลับเห็นอะยังอยากทำ vlog ยังอยากแบบมีแบบทำโพสต์แบบบางอันที่แบบสื่อความเป็นตัวหนูให้มากขึ้น
คิดว่าตัวเราคืออะไร
ตัวเราก็คือแพมค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจจากทุกช่องทางแล้วก็หนูรับรู้หมดเลยนะ ไม่ว่าแบบจะส่งอะไรมาอะไรอย่างนี้หนูก็ขอบคุณนะคะ ที่แบบมาคุยกันมาเล่นกันอะไรอย่างนี้หนูก็พยายามที่จะแบบเข้าถึงได้ง่ายที่สุด เพราะว่าหนูอยากเป็นแบบหนูอยากเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย ให้แบบทุกคนรู้สึกว่าหนูเป็นเพื่อนคนหนึ่งของทุกคนค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูชอบที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงในอนาคตอะค่ะ ก็อาจจะเหมือนการใช้ชีวิตเหมือนกับน้ำอะค่ะ ที่แบบไหลไปเรื่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายก็จบลงที่แบบ ที่ที่กว้างใหญ่ อย่างเช่นแบบพวกมหาสมุทรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนการที่แบบได้เจอกับโลกกว้างอะไรอย่างงี้ หนูแพมแพม BNK48 ค่ะ
คนที่สองพร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหมจ๊ะเกียมตัว
พร้อมแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
one two three ไป น้องชื่ออะไร เอ้ยน้องชื่ออะไร เอ้าน้องชื่อ
แพมค่ะ แพมแพม
น้องชื่อ
แพมแพม
ทำทำได้
อ้า
ทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
เออได
มา
้
มาแบบน่ารักน่ารัก
วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้เรียงรายในป่าสุดลึกล้ำบังเอิญเจอโพรงที่ทอดยาวไปที่ไหนสักแห่ง เราสหายยืนอยู่เคียงข้างจงเข้าไปในความอ้างว้างเพียงได้มองความมืดก็ขยับกายต่อไม่ได้เลย หัวใจ หัวใจทำไมถึงเป็นรุนแรงเหลือเกินไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง ถ้าไม่เคยได้พบได้เจอโลกใบใหม่เธออย่าแค่เพ้อจงกระโดดออกมาให้ไวจากโคลนตมที่ซ่อนอยู่ ให้ดวงดาวคอยอยู่เคียงข้างในค่ำคืนโดดเดี่ยวเคว้งคว้างแค่ให้รอยเท้าเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลือทิ้งไว้ หัวใจ หัวใจอาจหวั่นไหวไม่มั่นคงเท่าไร ไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง โลหิตสี แดงที่ไร้รินยิ่งทำให้รู้สึกว่าเรายังคงมีชีวิตเรายังคงมีชีวิตให้ใช้อย่าทำให้สูญอย่าทำให้เสียไป ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายต่อให้มีอะไรมาขัดมาขวางเส้นทางแต่เราจะก้าวข้ามมันไปก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
ที่มันทำด้วยกระดาษโบกบินออกมาจากบนภูเขาที่สูงชันจับใจ